ห้าโมงเศษๆครับ ผมยังอยู่ที่บริเวณ หน้าบานประตูระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ ศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นี่จะเป็นการลากอวนในระลอกที่สาม ดูว่าจะมีปลาบึก หรือปลาหายาก ปลาแถบแม่น้ำโขง ในเขื่อนอุบลรัตน์บริเวณหน้าเขื่อนหรือไม่ครับ เพราะที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่เป็นปลาชะโด กับปลาสวายบางส่วนเท่านั้นเองครับ เป็นการไล่เลียงมาจากลากอวนไล่เลียงมาจากบริเวณหน้าหน้าเขื่อนเลยครับ หน้าบานประตู ถ้าจะไล่เลียงบานประตูระบายครับ ตรงโน้นก็จะเป็นบานที่หนึ่ง บานที่สองและบานที่สามซึ่งปิดเมื่อตอนประมาณสองโมงเช้า และบานสุดท้ายครับบานที่สี่นี่เป็นสปินเวย์ทั้งสี่บานครับ ได้ถูกปิดสนิทแล้วในวันนี้ครับการจับปลาการอนุรักษ์พันธุ์ปลาครั้งนี้ครับ ท่ามกลางสายตาเฝ้าเกาะติดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ของพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าว ครับ นู่นครับข้างบนนู่น ใจเดียวกันละพี่น้องเฮาก็ได้ก็จะเห็นคือกัน เมื่อสักครู่ทางเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์บอกว่าปีที่แล้ว มีปลาบึกด้วยร่วมสองกิโล สองร้อยกิโลกรัมนู่น นี่ครับ ดูซิว่าระลอกที่สามนอกเหนือจากชะโดนอกเหนือจากสวายแล้ว จะมีปลาบึกให้เราได้เห็นไหมครับเพราะว่าปลาบึกส่วนใหญ่จะอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับอยู่ลุ่มน้ำโขงนู่นแหละแถบแถบหนองคายนครพนมบึงกาฬ